ละครสั้นเรื่องเมื่อมีคุณครูใหม่ย้ายเข้ามาในโรงเรียนฉัน จะเป็นอย่างไรแล้ว ไปรอรับชมกันเลย ใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ ขอเฟลขอเฟลเอ๊ะ นี่มันสายแล้วเหรอเนี่ย ดู โอ้ my god เก้าโมงสี่สิบ โอ้ no ฉันต้องรีบไปเข้าชั้นเรียนแล้วแหละ ต้องรีบอาบน้ำ อาบแบบเร่ง speed เลยเนี่ย เฮ้ย อาบเร็ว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 โอเค อาบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไปดิครับ รออะไร โอเค ได้มาแล้ว อุ้ยเก้าโมงสี่สิบแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยลืมเอาตังค์จากห้องแม่ไปเลยแน่ โอเค เอาตังค์ไหนนะ นี่ไง เจอแล้ว เสร็จแล้วก็ไปโรงเรียน ก่อนที่จะเข้าชั้นเรียนหรือเข้าโรงเรียน นั้น ก็ไปที่ร้านมินมินิมาร์ทสิ ก็ไปหาซื้อข้าวปั้นกับชาเขียว ต้อง speed แล้วละสิ ถึงแล้วถึงแล้ว เอ้ย อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเลย โอ้ my god เลยไปแล้วเนี่ย โอเค ซื้อข้าวปั้นนี่ แล้วก็ชาเขียว แล้วก็โคลา ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็ไปที่ ไปที่โรงเรียนเลยสิ เดี๋ยวมันก็สายเอา โอ้โอ้โอ้ my god ไม่มีใครเลยแน่ จอดอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้แน่ โอ้ my god นี่รถฉันโคตรเบี้ยวเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้เราจะเหาะไปไม่ได้นะเนี่ย โอเค อุ้ยเหาะอีกแล้ว เหาะไปไม่ได้เด้อ เดี๋ยวเข้าไปในชั้นเรียนก่อนดีกว่า ถึงแล้วอาจืบนั่งที่ตรงนี้เลยเฮ้ยนายนายนายไม่ไรไม่ไร ถามฉันทำไมเนี่ย เออ แต่ว่าตอนไหนครูเขาจะมาเนี่ย นี่มันก็เก้าโมงแล้วนะ แน่ มาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้เห็นแชทกลุ่มแล้วเนี่ย ไม่ได้เห็นแชทห้องแล้วเนี่ย เขาบอกว่าวันนี้ครูใหม่มา ฮะ ครูใหม่มา นี่ ครูใหม่ย้ายมาโรงเรียนเราด้วยเหรอ ครูคนไหนอ่ะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เป็นผู้ชายน่ะ ฮะ เป็นผู้ชาย หล่อไหมเนี่ย หล่อไหม ใครจะไปรู้ล่ะ แล้วนี่ฉันจะไปรู้กับนายอยู่เหรอ ใช่ แล้วฉันจะไปรู้กับเธออยู่เหรอเนี่ย แล้วถามทำไมน่ะ นี่คุณใหม่มาย้ายมาจากโรงเรียนอะไรเหรอ อ๋อที่ได้ยินมาน่าเป็นโรงเรียนไก่โจ้นนะ ฮะ โรงเรียนไก่โจ้นที่อยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ ใช่สิใช่ เฮ้ย กูใหม่มา แบบนี้ฉันต้องไปส่องแหละ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป ใช่ใช่อย่าเพิ่งไปทำไมล่ะ ไปด้วยไหม ไม่เอาเดี๋ยวครูด่าว่าเอา ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ รู้สึกปวดท้องแฮะ โอ้ my god ครูใหม่เข้ามา กลืนน้ำลายไปเอือกใหญ่เลย โอเค เข้าห้องน้ำอุ้ย โอเค ไม่มีขี้แฮะ ปูดปูดมาแล้วปูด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  โอเค หลังจากปูดได้ทีแล้ว อุ้ยลืมกดส้วมปลืด กดส้วมเสร็จแล้ว ล้างมือเลย เอ๊ะ แต่ว่าตอนไหนครูใหม่จะมาแล้วเนี่ย โอเค ฉันอยากเห็นหน้าคุณครูใหม่จังเลย เดี๋ยวซื้อไอ้น้ำนี่ไปก่อนดีกว่า โอเค มาลองชิมดูหน่อยสิ เฮ้ย น้ำส้มหรือเปล่าเนี่ย น่าใช่ละมั้ง น้ำผลไม้ โอ้โห อร่อยมากเลยอะ เฮ้ยนาย แต่ว่าตอนไหนครูใหม่จะมาแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ครูใหม่จะมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปส่องตรงนี้แล้วหน่อย เอ๊ะ ต้องไปส่องตรงนี้หน่อยละ เฮ้ย หลบหน่อยดิ หลบแล้วไง ไม่เห็นมีเลยมีแต่รถของฉัน โอ้ย ฉันต้องส่องอยู่ตรงนี้นานไหมเนี่ย เดี๋ยวส่องอีกทีหน่อยสิ ลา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  วันนี้ไปสอนนักเรียน ซึ่งเนื่องจากย้ายมาจากโรงเรียนไก่โจรนั่นแหละ เสร็จแล้วก็มาโรงเรียนซากุระลาลาลา โอเค อุ๊ยตาย รถฉันเนี่ย ซิ่งไปเลยสิอ้อยไรเนี่ย ไม่ดูตาม้าตาเรือ โอ้ my god นี่มันรถเหาะลอยฟ้าเลยเหรอเนี่ย โอ้มันนอนเดาเดา เอ๊ะ เห็นแบบแบบเอ้ย นั่นมันรถคันใหม่นี่นะพวกแกพวกแก มาดูนี่สิ รถครูใหม่หรือเปล่า ไหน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  ฉันขอดูหน่อยสิ เนี่ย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 เฮ้ย นั่นมันครูใหม่นี่นะ แต่ว่าคุ้นๆแฮะ ดูฉันสิ จอดรถ เอ้ย แล้วนี่รถคันเนี่ยสีชมพูฟุ้งฟิงมากเลย ฉันชอบมากเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปในชั้นเรียนดีกว่า เขาบอกว่าให้เข้าไปตรงชั้นเรียนชั้นแรก ห้องแรกเลยเหรอเนี่ย ห้องทับหนึ่งใช่ใช่ห้องทับหนึ่ง มาแล้วจ้านักเรียน ไว้แต่แล้วแกเข้าที่เข้าที่ น่านี่ครูมาแล้วเหรอเนี่ยไหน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  เมแกนเมแกนครูเขาอยู่โน่นนะอ่าอ่าอ่า ครูอ้าว คุ้นคุ้นแฮะ น่านี่โอ้ my god โอ้ my god เมแกนโอ้โห ไม่รู้เลยนะว่าเรียนอยู่ที่นี่นะหุย ทำไม มานั่งเรียนอยู่แถวหน้าล่ะตอนแรกนึกว่าไม่ตั้งใจเรียนสักอีกนึกว่าไปนั่งอยู่แถวหลังนะ เออสวัสดีค่ะพี่สมัย ฮะ เมแกนแกรู้จักคุณครูนี้ด้วยเหรอเสร็จแล้วแกก็เรียกคุณครูว่าพี่สมัยงั้นเหรอ เอิมก็ ฉันกับคุณครูน่ะ รู้จักกันน่ะพอดีเป็นคนตรงข้ามบ้านข้างบ้านกันน่ะไม่ใช่ข้างบ้านสิ คนหน้าบ้านกันน่ะเออนั่นแหละอยู่บ้านอยู่ตรงข้ามกันน่ะ อุ้ยแม่แกน แกแกแกแม่แกรู้จักครูใหม่ด้วยป่ะแถมเรียกว่าพี่สมัยด้วยโอ้โหน่าสนิทพอสมควร นี่แม่แกน มานั่งอยู่ตรงนี้เรียนรู้เรื่องไหมนะ รู้เรื่องค่ะเหรอเอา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 มาไม่เป็นมัวเสียเวลาอะไรทั้งสิ้นแหละมามามาเรียนเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยตอนแรกนึกว่าครูใหม่ที่ไหนโอ้ยไอเหล่าเนี่ย ก็หวาวุ่นเลยเนี่ยก็ละนึกว่า ครูใหม่ที่ไหนแต่ที่ไหนคือคนข้างบ้านหรือตรงข้ามบ้านนั่นแหละโอ้ยอะไรเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะสนุกกันไหมเอ่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย